ตรุษจีนปี 2569 ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดมาลัยรัตนาราม ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก งานเริ่มวันที่ 13 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 เชิญจองมีดตัดหวายได้ที่เจ้าอาวาส 081-774-6012 และ 089-793-7566 ขอเชิญอุปสมบทหมู่ ฉลองอุโบสถหลังใหม่ เชิญเป็นเจ้าภาพโรงทาน มีมหรสพให้ชมตลอดงาน การเดินทางสะดวก วัดอยู่ติดถนนใหญ่ สายองครักษ์ไปบางน้ำเปรี้ยว ห่างจากองครักษ์ 11 กิโลเมตรงานนี้ทางวัดจัดเอง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชน คณะลูกศิษย์ร่วมจัดงาน อย่าลืมไปร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดมาลัยรัตนาราม ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2569 ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดมาลัยรัตนาราม ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก งานเริ่มวันที่ 13 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 เชิญจองมีดตัดหวายได้ที่เจ้าอาวาส 081-774-6012 และ 089-793-7566 ขอเชิญอุปสมบทหมู่ ฉลองอุโบสถหลังใหม่ เชิญเป็นเจ้าภาพโรงทาน มีมหรสพให้ชมตลอดงาน การเดินทางสะดวก วัดอยู่ติดถนนใหญ่ สายองครักษ์ไปบางน้ำเปรี้ยว ห่างจากองครักษ์ 11 กิโลเมตรงานนี้ทางวัดจัดเอง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชน คณะลูกศิษย์ร่วมจัดงาน อย่าลืมไปร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดมาลัยรัตนาราม ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกกันให้ได้นะครับ